สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำข้อนี้นะครับ ตอนแรกนะครับเราต้องดูเขาถามอะไรครับ เขาถามหา ความเข้มของสนามแม่เหล็กนะครับ โดยสูตรที่ใช้นะครับก็คือ H เท่ากับ I ส่วน สี่ พายโรนะครับ sin อัลฟาสองลบ sin อัลฟาหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับต้องใส่ขนาดไปด้วยครับ เวลาหาเราหาขนาดด้วย ก่อนอื่นอันดับแรกนะครับ เราต้องมาวาดรูปกันก่อนเลยนะครับนะครับปึ๊บนะครับเราจะกำหนดมาว่าเอ่อ x y z เนี่ยเท่ากันเลยนะครับ เป็นสองเท่ากันแล้วก็วาดรูปนะครับปึ๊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 บ เอฟเฟอร์กันนิ้ว
และนี่คือคู่แข่งของเขาเป็นรุ่นน้องจากอังกฤษ
ปึ๊บ
เจ้าของแชมป์คะแนนสะสม
อืม
ยี่สิบเก้า รายการ
ปึ๊บ
แชมป์รายการนี้เมื่อ
ปึ๊บ
สาม ปีที่แล้วนะครับ เป็นการเข้าชิงรายการนี้ครั้งที่สี่
จากนั้นนะครับเราก็จะมาดูตรงที่ Z เป็นศูนย์นะครับ กับ Z เป็นห้านะครับเพราะเขาบอกมานะครับว่าบนแกน Z ตั้งแต่ศูนย์ถึงห้านะครับ แล้วก็วาดตัวเส้นแรงแม่เหล็กนะครับปึ๊บ จากนั้นนะครับ ตรงเนี้ยเราได้จุด P นะครับ P ก็คือสอง สอง สองนะครับ ก่อนอื่นนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้นะครับ question mark เลยนะครับ ก็คือ อัลฟาหนึ่งกับ อัลฟาสองที่เรายังไม่รู้ตอนนี้ ค่าอื่นเรารู้มาแล้วครับ เราจะมาหาอัลฟาหนึ่งก่อนเลยครับ โดยวิธีการหาอัลฟาหนึ่งครับ ตรงเนี้ยมันคือจุดศูนย์ ศูนย์ สองนะครับ จุดตรงนี้นะครับ ทีเนี้ยจุดเดียวนะครับ เราต้องวาดให้มันเป็นสามเหลี่ยมก่อนปึ๊บ จุดนี้นะครับ ดูให้ชัดนะครับ นี่ครับ ให้เป็นสามเหลี่ยมครับ เพื่อจะมาหามุมของมันครับ โดยที่อันดับแรกนะครับ เราต้องลากจากจุดปลายนะครับ เข้าจุด P ก่อน คือจุดสังเกตการณ์ของเราครับ เส้นเนี้ยเอาไว้หาอัลฟาสองครับ แล้วเราก็ต้องลากจุดต้นเนี่ยครับ ไปหาจุด P ครับ เส้นเนี้ยเอาไปหาอัลฟาหนึ่งครับ จากนั้นนะครับ เราก็ต้องลากเส้นนะครับ จากแกนเข้าจุด P ครับ แล้วก็ดูทิศนะครับ ตอนเนี้ยเข้าเส้นที่หาอัลฟาสอง เส้นเนี้ยเข้าเส้นที่หาอัลฟาหนึ่งตัวนี้ครับ จากนั้นนะครับ แล้วก็มาหาคำนวณหาหาหาได้เลยนะครับ โดยอัลฟาหนึ่งเนี่ย ตัวเนี้ยนะครับอัลฟาหนึ่งเนี่ย ตรงนี้ครับ ดูสังเกตครับ มันจะเป็น ตามเข็มนาฬิกาครับ เอ้ยอันนี้เป็นทวนเข็มนาฬิกาครับ อันนี้เป็นตามเข็มนาฬิกาครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะ เอ่อ ทวนเข็มเนี่ยจะเป็นลบครับ ตามเข็มจะบวก ก็คือลบ arc tan นะครับ อันนี้คือ y ส่วน x นะครับ y ก็คือสอง x ก็คือสองครับ ตัดเหลือหนึ่งครับ เท่ากับ ลบสี่สิบห้านะครับ แล้วก็สองนะครับ เท่ากับ ตัวนี้ครับ เราเอาไว้ ถามว่า เอ่อ อัลฟาสองหายังไงครับ เราต้องดูนะครับ ก็คือ เราหาแรงที่ตรงนี้นะครับ จุดนี้นะครับ ไปจุดนี้นะครับ เราต้องเอาตัวนี้ครับ เป็น z ศูนย์ ตรงนี้ครับ คือ z หนึ่ง คือดูง่ายๆครับ คือจุดที่เราหาว่าแรงอยู่ตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของแรงนะครับ ตรงเนี้ยคือ z ศูนย์ ตรงเนี้ยคือ z หนึ่ง ครับ นี่คือจุดปลายครับ ดูไม่ยากครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาดูทิศนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยทิศมันอะเป็นตามเข็มนาฬิกาครับ เราจะให้มันเป็นบวก arc tan นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เป็นสูตรของตัวนี้นะครับ ก็คือ z หนึ่งลบ z สอง ส่วน x นะครับ x นี่ไม่ต้องไปเปลี่ยนครับ เจออะไรใส่ x ของ p เนี่ยเป็นอะไรนะครับ ใส่ตัวนั้นไปเลยนะครับ x ของ p เนี่ยเป็นอะไรนะครับ ใส่ตัวนั้นไปเลยครับ ไม่ต้องเปลี่ยนค่านะครับ อ่า จากนั้นนะครับ เราก็มาแทนสูตรกันนะครับ มันก็คือ สามลบนะครับ ห้าลบสอง ส่วน สอง นะครับ เรากดเครื่องคิดเลขกันเลยครับ เท่ากับ ห้าสิบหก องศา อันนี้อย่าลืมเติมองศาครับ จากนั้นครับ เราก็มาใส่สูตรกันเลยครับ ก็คือ h เท่ากับ ตัวนี้ครับ I คือกระแสไฟฟ้าครับ เขาให้มาแล้วครับ คือ สอง แอมป์ครับ ส่วนด้วย สี่ พายนะครับ ไซน์อัลฟาอัลฟาสองนะครับ ห้าสิบหกองศาลบ ไซน์อัลฟาหนึ่งครับ ลบสี่สิบห้าองศา อันนี้เรายังไม่มีอะไรครับ เรายังไม่มีโลนะครับ เราต้องหาโลโดยเอาจุด ปลายลบจุดต้นครับ ปลายคือจุดนี้ครับ จุดที่เราสังเกตการ นี่ครับ จุดนี้ครับ ลงมานี่ครับ นี่คือปลายครับ จากนั้นนะครับ แล้วก็เอาปลายลบต้นครับ ก็คือ สอง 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 สองนะครับ ลบด้วย ศูนย์ ศูนย์ สอง แบบนี้ครับ มันจะเท่ากับ สอง สอง นะครับ เราก็ต้องตัวนี้ครับ ตัวเนี้ยคือโลธรรมดาครับ เราต้องหาขนาดของโลครับ เท่ากับ รูท x กำลังสองบวก y กำลังสองครับ เท่ากับ รูทแปดนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะได้เป็นรูทแปดแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ จริงๆต้องเอาไปคิดต่อนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆไปคิดต่อ มันก็จะได้ตัวนี้มาครับ ขอบคุณครับ